เดี๋ยวมาดูแปลงยางพาราที่ผ่านการเด็ดยอดมาแล้วจะเป็นแบบไหนเนี่ยเห็นไหม ก็จะเสมอกันเลย ความสูงแล้วแต่เราต้องการเลยนะครับ เนี่ยพยายามอย่าเด็ดต่ำจนเกินไปเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะพาคุณเข้ามาดู แปลงยางพาราเปิดกรีดที่ผ่านการเด็ดยอดมาแล้วเรียบร้อย แปลงนี้ผ่านการเด็ดยอดมาแล้วนะครับตั้งแต่ยังเล็กๆเลยนี่เห็นไหม ไม่งั้นนะครับ ยางพาราของเราจะไม่มีการ แตกกิ่งแขนงที่เสมอกันแบบนี้นะครับเห็นไหมเนี่ยดูที่นิ้วผมชี้นะ นี่ไม่ใช่ความบังเอิญนะครับ ตั้งใจเด็ดยอดทั้งนั้นนะครับเห็นไหม ตั้งแต่ยังเล็กๆเลยนะครับ เจ็ดแปดเดือนถ้า ยางพาราอุดมสมบูรณ์ก็สามารถเด็ดยอดได้เลยนะครับได้ตามความสูงที่เราต้องการละวันนี้ก็ มาคุยมาแชร์มาเล่าสู่กันฟังว่า ยางพาราผ่านการเด็ดยอดยางเปิดกรีดเราจะเป็นแบบไหนนะครับเห็นไหม นี่คือกิ่งก้านเลยนะครับเนี่ยเห็นไหม ผมจะแผนกล้องไปเห็นไหมเห็นดูแถวนี้ด้วยเห็นไหมแถวถัดมานะครับ เนี่ย กิ่งนะครับ แต่กิ่งสาขานี่ใกล้เคียงกันเลยนะครับเนี่ย วันนี้ก็พาคุณเข้ามาดูนะครับยางเปิดกรีด ถ้าเกิดว่า เด็ดยอดตั้งแต่ยังเล็กเลยจะเป็นแบบไหนนะครับ วันนี้ก็มาคุยมาแชร์มาเล่าสู่กันฟังนะครับเพื่อจะได้ทรงพุ่มนะครับเห็นไหม ทรงพุ่มที่เราต้องการนะครับอยากได้ทรงพุ่มที่เยอะขึ้นนะครับเห็นไหม ผ่านการเด็ดยอดมาแล้วนะครับ ใช้หมดเลย เนี่ยนี่ก็ใช่นะครับแต่ว่าต้นนั้นก็จะเป็น ต้นตะเคียนนะครับ เดี๋ยวมาดูแถวนี้ก่อนเห็นไหม นี่ ดู ผ่านการเด็ดยอดนะครับผมจะเดินไปช้าเลย เด็ดยอดตั้งแต่ยังเล็กๆเลยนะครับเนี่ย วันนี้ก็พาคุณเขามาดูเลย ว่ายางพารามันเด็ดยอดได้ไหมเนี่ย นี่ไม่ใช่ความบังเอิญนะครับตั้งใจเด็ดทั้งนั้นเลย ดูแถวนี้นะ เห็นไหมดูที่นิ้วผมชี้นะครับเห็นไหม เนี่ยดูกิ่งดูกิ่ง จะเสมอกันเลยไหม เนี่ย เห็นไหมเนี่ยคือตั้งใจเลย อย่างเวลาเปิดกรีดแล้วเรียบร้อยนะครับ เด็ดยอดตั้งแต่ยังเล็กๆเลย เห็นไหม ดูจะด้านบนนะครับ นี่ก็พาคุณเข้ามาดูเลย เด็ดยอดทั้งแปลงนะครับทั้งแปลงเลย เป็นสายพันธุ์ อาร์ เอ็ม หกร้อยนะครับ เห็นไหม ก็จะเสมอกันเลยเห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวดูอีก ฝั่งนั้นเห็นไหม ข้ามไปอีกแถวหนึ่งนะครับเนี่ยเห็นไหม เห็นไหม พอดีมันบัง บังต้นไม้เนี่ย มีการแตกกิ่งไหม อาจจะลายตานิดนึงนะครับ เดี๋ยว ผมจะหันหลังกลับไปละ แป๊บหนึ่งนะครับ พาคุณเข้ามาดูเลยถ้าเกิดว่า เราไม่ตั้งใจเด็ดจะไม่เป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยผมขอเดินออกมาก่อน ดูเป็นลายนี้นะครับ เนี่ยเห็นไหม เมื่อกี้เราเดินไปจากตรงนั้นนะครับ ดูลายนี้เลย ทีนี้นะครับ ตรงนั้นมันต้นเล็กนะครับ พอดี กิ่งมันหักไป เห็นไหม ดูนะครับเนี่ยเห็นไหม นี่คือตั้งใจเลยนะครับ เนี่ย กิ่งก้านก็จะเสมอกันเลยนะครับ พาคุณเข้ามาดูเลยวันนี้เนี่ย ยางพาราก็สามารถเด็ดยอดได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าต้องการทรงพุ่มนะครับ ไม่เด็ดก็ไม่เป็นไรนะครับ วันนี้ก็พาคุณเข้ามาดูเลย ถ้าเกิดว่า เราเด็ดแล้วยางพาราเราจะเสมอกันดีไหมนะครับ พยายามอย่าเด็ดต่ำจนเกินไปนะครับ แปลงนี้จะอยู่ที่ สี่เมตร สี่เมตรขึ้นนะครับ สี่เมตรขึ้นเลย ใส่ขาลำต้นนะครับ วันนี้ก็พาคุณเข้ามาดูเลย ถ้าเกิดว่า เด็ดยอดยางพารา แล้ว โตมาจะเป็นแบบไหนนะครับ ตอนนี้เราเปิดกรีดมันจะเสมอกันดีไหม แบบนี้เสมอกัน ตั้งใจเด็ดเลยนะครับ ตั้งแต่ยังเล็กๆเลย วันนี้ก็พาคุณเข้ามาดูเลยเห็นไหม